งานการดำเนินงานโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนบ้านห้วยสวิง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ตั้งอยู่หมู่หก ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อมูลโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยสวิง มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูผู้สอนจำนวน สิบสี่ คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน โครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง โครงการห้องสมุดเพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน สอง โครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสู่กระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ สาม โครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิต โครงการห้องสมุดเพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน การดำเนินงานคัดเลือกหนังสือออกเป็นสองประเภท ได้แก่ ประเภทที่หนึ่ง นำไว้ในห้องสมุด ประเภทที่สอง นำไว้ในห้องเรียน ประเภทที่หนึ่ง นำไว้ในห้องสมุดได้แก่ หนังสือที่ส่งเสริมการอ่านนอกเวลา เช่นสารคดี หนังสือวิทยาศาสตร์ การ์ตูนวิทยาศาสตร์ ครูบรรณารักษ์ และเจ้าหน้าที่ห้องสมุดส่งเสริมการอ่านในห้องสมุด เวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน ประเภทที่สอง นำไว้ในห้องเรียน ได้แก่หนังสือส่งเสริมการอ่านในวิชาภาษาไทย แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ครูประจำชั้นเป็นผู้ส่งเสริมการใช้สื่อในห้องเรียน โครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี กระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ การดำเนินงาน โรงเรียนบ้านห้วยสวิงได้รับสื่อจำนวน สิบเก้า รายการ โดยได้คัดสื่อให้กับนักเรียนทุกระดับชั้นตามความเหมาะสมของระดับการศึกษา ตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และได้นำไว้ในห้องวิทยาศาสตร์ เพื่อดำเนินการประกอบการจัดการเรียนการสอนสาระวิทยาการคำนวณ โครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสู่กระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ได้มีการนำเข้าสู่ห้องเรียน โดยมีครูประจำชั้นเป็นผู้จัดการเรียนการสอน ในชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หรือในช่วงเวลาการบ้าน หรือเวลาว่าง โครงการส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านโคดดิ้ง หุ่นยนต์ และไมโครบิต ได้มีการจัดการเรียนการสอนตามตารางเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใช้ห้องโคดดิ้ง นักเรียนอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยมีการจัดการใช้สื่อในห้องโคดดิ้งอย่างเป็นระบบ มีสื่อที่หลากหลาย ทำให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ และทำงานเป็นระบบกลุ่ม รู้จักเก็บ รู้จักการใช้ รู้จักการปรึกษาหารือในการทำงาน จัดทำโดย นายชาญชัย จันทรวิวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยสวิง ผู้สนับสนุน นายชานนท์ ยศสุนทร ผู้รวบรวม นางนิตยาคำหนาหนัก ผู้เรียบเรียง นางสาวสกาวเดือนจันนาย ผู้เรียบเรียง และคณะครูโรงเรียนบ้านห้วยสวิง เป็นผู้ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรม ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้สนับสนุนโรงเรียนบ้านห้วยสวิง ให้มีสื่อเทคโนโลยีใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในสาระวิทยาการคำนวณ ขอบคุณค่ะ